โอเคและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม Crisis Action สงครามออนไลน์นะฮะแต่วันนี้ ผมจะมาบอกทุกคนนะฮะว่าผมจะเลิกเล่นเกม Crisis Action สงครามออนไลน์แล้วนะครับผม ก็ผมจะตั้งใจ เก็บเงินนะฮะเก็บเงินเพื่อผมก็มีไอสิ่งที่ผมอยากได้นะครับผม ก็ ถามว่าแฟนกับเกมจะเลือกเอาวันไหนผมขอเลือกเอาแฟนนะครับผมเพราะว่าเกมผมก็จะเลิกเล่นนะ เลิกเล่นเกม Crisis Action นะแต่ผมก็จะมีเกมอื่นผมว่าผมจะไปเล่นเกม ROV แทนนะครับผม เพราะว่า ถ้ามัน เห็นเกม Crisis Action แล้วมันเลิกเล่นไม่ได้นะมันเลิกเติมไม่ได้นะครับผมนะผมก็ <coughs> ขอบคุณทุกคนนะที่ ติดตามกันมาตลอดที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผมเนาะ ก็ รหัสนี้ถ้าใครอยากซื้อผมขายอยู่ 3,000 นะฮะ 3,000 ผมไม่ให้ต่อไม่ให้อะไรนะ 3,000 ขาดตัวนะใครจะซื้อก็ซื้อใครไม่ซื้อผมก็ไม่ได้ว่านะครับผมก็ไม่ได้มาบังคับใครนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจจริงๆนะก็ทัก LINE มาได้นะครับผม ก็สำหรับปืนก็ดูกันเอาเองนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อปืนผมก็จะให้ดูไปพลางๆก่อนนะครับผมก็ปืนถาวรนะฮะ <coughs> แล้วค่อยดูนะนี่นะครับผมปืนก็ดูกันไปนะครับผมเวล7เวล7ขึ้นนะเพราะว่า ตัวนี้ผมก็ขาดอยู่ก็ไม่ได้อัพนะฮะโอเคก็มีธนูวันวาเลนไทน์นะครับผมแฟตไนท์อะไร เดี๋ยวขอ นี่นะครับผมนะก็เลื่อนมานะครับผมจะให้ดูพลางๆนะถ้าใครสนใจซื้อก็ ทัก LINE มาได้นะครับผม 3,000 AIS นะครับผม ขาดตัวไม่มีการต่อรองอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี่นะ ก็ปืนก็มีแบบก็ถือว่าใช้ได้นี่ปืนที่ผมเติมไปอีเวนต์กันก่อนนะก็ได้มาถือว่าแรงโคตรๆนะครับผมเนาะ ก็ปืนมีเยอะนะครับผมปืนในอีเวนต์นะฮะปืนมีอีเวนต์ก็มีนะครับผมนะ ปืนพกก็มีใช้เยอะนะครับผม นี่นะฮะก็เป็นปืนก็มีแค่นี้นะครับผมก็มาดูปืนพกกันนะฮะปืนพกเนี่ยก็มีแค่นี้นะครับผมเนาะ ปืนพกของเรานะครับผม มาดูส่วนลูกซองนะลูกซองก็มีในตำนานก็มีฟูดี้ดากอนนะครับผมเนาะ แล้วก็อะไร เนี่ยก็มีแค่นี้นะก็ดูกันเองนะครับผม สำหรับ โอ้นี่ก็เยอะนะฮะ สนใจก็ทัก LINE มาได้นะครับผม ID LINE ใต้คลิปนะครับผม สำหรับสไนก็มีให้คุณเลือกเยอะแยะนะครับผมคุณอยากใช้ปืนไหนปืนไหนก็เลือกเอาเลยนะครับผม ก็มาที่หมวดหมู่อะไร เนี่ยก็ ตัวนี้ก็ถาวรนะวิว7นะครับผม แล้วเรามาดู สุด เนี่ยตัวละครก็มีถาวรตัวผู้หญิงนะ คีนะครับผม ก็มาดูแบบอะไรนะอย่าเพิ่งชวนนะครับผมก็จะเลิกเล่นนะอย่ามาชวนผมเถอะ อื่นๆนะครับผมนี่นะครับผมระเบิดก็ถาวรนะครับผมนี่ก็ถาวรด้วยนะฮะ มาดูตัวนี้ก็ได้มาแบบถาวรนะครับผม บวกความเร็ว ซักปืนนะครับผมชักปืนเร็วเนาะ ก็มีส่วน ชุดประดับก็มีแค่นี้นะฮะตัวนี้ก็มีไม่ครบนะขาดแว่นตานะครับผมแต่ตัวนี้ก็มีครบนะชุดมังกี้ก็มีครบเหมือนกันนะครับผม ส่วนหมุนที่หมุนวงล้อไปก็ได้หมวกมานะหมวกแล้วก็อะไรอีกหนึ่งอย่างก็ ชิ้นส่วนปืนก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ขายกินหมด <laughs> นะครับผม ก็ชุดไม้คาบก็มีอยู่3ชิ้นนะครับผมเนาะ ก็ผมมันก็ไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่นะสำหรับชุดไม้คาบไม้คงไม้คาบอะไร จะขึ้น VP 12แล้วนะไอเดี๋ยวผมว่าผมจะให้ดูอะไรวะ ก็มีการ์ดเดือน การ์ดเดือนผมก็เหลืออยู่กี่วันเนี่ย ไหนล่ะ การ์ดเดือนเอาขึ้นตรงไหนวะ การ์ดเดือนก็มีนะครับผม ไม่มีโอ้เหลืออยู่7วันนะครับผมการ์ดเดือน1อาทิตย์นะ ตัวนี้ก็หมุนไป1 2 3 4ครั้งแล้วนะครับผมเนาะหมุนไป4ครั้งแล้วนะฮะ ก็สำหรับ VIP เรา VIP 11นะครับผม VIP 11นะฮะ ไอ้ผมจะดูอะไรตรงไหนวะ จะดู เติมเงินเนี่ย นะฮะขาดอยู่ 9,672 เพชรก็จะขึ้น VIP 12 แล้วนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็ คงพอแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่กดไลค์ติดตามกันมาตลอดนะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม